ลุ้นคืนดีต่ายแจงปมสักปากสีส้มจนคนเชียร์ลมหวนพิธา ขึ้นแท่นหนุ่มในฝันของใครหลายๆคนไปแล้วสำหรับนักธุรกิจและนักการเมืองคนดังทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ล่าสุดอดีตภรรยาอย่างต่ายชุติมาได้ออกมาแชร์โพสต์หวานในอดีตของหนุ่มทิมซึ่งเป็นภาพของสาวต่ายในชุดแต่งงานพร้อมแคปชั่นว่า พบรักเข้ากับนางฟ้าพร้อมใส่อีโมจิและคำว่าอุ้ยทำเอาฮือฮา บวกกับมีการแชร์ภาพที่ต่ายไปสักปากสีส้มซึ่งเป็นสีประจำพรรคก้าวไกลมาหลายคนก็มาคอมเมนต์หลากหลายมุมเมต ทันทีล่าสุดต่ายขอชี้แจงให้เข้าใจตรงกันแบบเคลียร์ปมสักปากสีส้มว่า คนถามเยอะเหลือเกินสักปากไปตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้วไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งเป็นคนผิวเหลืองเลยต้องแต่งหน้าโทนส้มตอนสักมีให้เลือกแค่สีส้มกับสีชมพู จะเลือกพรรคไหนไม่จำเป็นต้องสักปากสีนั้นนะจ้า ที่นี่เขาสักสวยธรรมชาติจริงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจบข่าวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสำนักข่าวเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรายงาน